สวัสดีค่ะ ยายแรม Channel มาแล้วนะคะ จาก ยู เอส เอ ค่ะพี่น้อง วันนี้ยายแรมสิพาพี่น้องมามาเบิ่งตลาดอเมริกานะคะบ่แม่นตลาดไทยเนาะค่ะ ว่าตลาดอเมริกาเนี่ยเขาบ่กินเนื้อบ่กินเครื่องใน บ่กินเครื่องในค่ะเน้นๆเขาเขาเน้นชีสค่ะพี่น้อง ค่ะมีแต่ชีสค่ะ อันนี้โซนชีสเด้อค่ะ เห็นบ่คลิปที่แล้วยายแรมลง ว่าเขา เขากินแต่ชีสค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ชีสบักหลายหนึ่งค่ะพี่น้อง อืม มีแต่ชีสค่ะพี่น้อง คุณค่ะพี่น้อง ชีสค่ะ เขาเน้นชีสค่ะพี่น้อง อยู่เมืองไทยเราก็บ่ค่อยเน้นชีสปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอเมริกานี่เน้นชีสขนาดเด้อค่ะพี่น้อง ยายแรมพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ คนอเมริกาบ่กินเครื่องในค่ะพี่น้อง อันนี้โซน โซน โซนของสดเนาะค่ะเนาะ บ่มีเครื่องในเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่เนื้อไก่ น่ะ คนอเมริกาบ่กินเครื่องในสัตว์เลยค่ะ เห็นบ่คะ อืม ไก่ ไก่ก็มีแต่น่อง มีน่องเนาะค่ะ มีน่อง มีอก มีอกแล้วก็ มีน่องไก่ค่ะพี่น้องเนี่ยน่องไก่ น่องไก่ เขาบ่กินเครื่องในค่ะ กึ๋นไก่ ตับไก่ จักไปไสเบิด ขาไก่ ตอนแรมยายแรมมาใหม่ๆค่ะก็มีอยู่ค่ะพี่น้องขาไก่ แต่ว่าหลังจากโควิดมาขาไก่บ่มีค่ะพี่น้อง เครื่องใน cancel เบิดเลย นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะโซนโซนไก่ เขากินแต่น่องมันค่ะพี่น้อง กินน่องกินอก แบบว่า เอากระดูกออกนะคะ ส่วนมากบ่มีกระดูกบ่มีเครื่องในค่ะพี่น้อง อันนี้โซนไก่ค่ะบ่มีเด้อค่ะ บาดนี้โซนโซนเนื้อหมูค่ะพี่น้อง โซนเนื้อหมูก็บ่มี บ่มีเครื่องในคือกันค่ะ หัวหมู หางหมู ตับหมูบ่มีค่ะพี่น้อง คนอเมริกาเขาบ่กินเครื่องในค่ะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ เขาแพ็คมาก็มีแต่พวกนี่ค่ะ กระดูกเขาก็สับไปให้อย่างดีเนาะค่ะเนาะ อืม เห็นบ่คะ มีแต่เนื้อกินแต่เนื้ออีหลีค่ะพี่น้อง เครื่องน้ำเครื่องในมันจักเข้าไปไสเบิดค่ะพี่น้อง ยายแรมก็อยากกินตีนไก่อยากกินตับไก่ก็บ่มีค่ะพี่น้องกึ๋นไก่ก็บ่มี จักเข้าไปไสเบิด เห็นบ่คะมีแต่เนื้อเด้อค่ะ เขาบ่กินเครื่องในสัตว์ค่ะพี่น้อง พู้นน่ะค่ะ นี่ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูค่ะพี่น้อง เขากินแต่จั่งซี้เขาเขาเขาไปย่างบาร์บีคิวเนาะค่ะ ซี่โครงหมู เนี่ยค่ะบ่มีแล้วค่ะบ่มีเครื่องในค่ะพี่น้อง มีแต่เนื้อค่ะ เนื้อมีอยู่ เนื้อก็สิมี มี มีตับอยู่ค่ะพี่น้องนี่ตับ เนี่ย ตับ ตับ ตับนี่สิมีอยู่ค่ะพี่น้องเขากินแต่ตับมัน อันนี้ลิ้นมันค่ะ ลิ้นเนื้อค่ะ เนื้องัวค่ะพี่น้องสิมีลิ้นกับตับสองอย่าง แต่ว่าพวกไส้พวกเซิงจักไปไสเบิดค่ะพี่น้อง สามสิบกีบก็บ่มี เขาบ่กินเครื่องในสัตว์อีหลีค่ะ คนเมกา เห็นบ่คะ เนื้อก็มีแต่พวกเนื้อแบบสะลงสไลด์ไป นี่ค่ะ นี่โซนเนื้อเด้อค่ะพี่น้อง เนื้อเขาก็มีทุกแบบค่ะสิเอาแบบใด แบบสับ แบบสไลด์แบบแผ่น อันนี้แบบเนื้อสับ คือแบบว่าคนเมกามักสะดวกสบายค่ะพี่น้อง หรือว่าสิไปต้ม ต้มซุปก็มีเนื้อแบบสับเป็นตอนใหญ่ๆจั่งซี้ค่ะพี่น้อง บัดนี้สิไปย่าง สิไปย่างก็มีสไลด์แผ่นๆค่ะ คือมีความสะดวกสบายขนาดนั้นค่ะ เห็นบ่คะบ่มีเครื่องในค่ะ เขาบ่กินเครื่องในกันเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เครื่องในเขาไปไสก็ยังว่าอยากอยากไปรู้แหล่งมันค่ะยายแลมสิไปซื้อหรอก <laughs> ยายแลมสิสิยายแลมสิไปซื้อเอาเครื่องในค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ไปเฮ็ดสเต็กเนาะค่ะก้อนเนื้อใหญ่ๆนี่ก้อนเนื้อใหญ่ๆไปเฮ็ดสเต็กค่ะพี่น้องอุ้ย นี่เห็นบ่ค่ะ มีเบอโซนเนื้อก็มีเบอร์เกอร์ค่ะพี่น้อง เบอร์เกอร์เขาก็เฮ็ดเป็นสะเนื้อสับก็เฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้แล้วค่ะพี่น้อง สะดวกสบายก็คือไปทอดใส่กับไปย่างกับเข้าเบอร์เกอร์นะคะพี่น้อง สะดวกสบายพี่น้อง เอ้า เห็นบ่คะเนื้อ เนื้อสับพู้นน่ะค่ะเป็นแท่งบักใหญ่ๆ เป็นพาวเป็นพาวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง อุ้ย เขานิยมเนื้อค่ะพี่น้อง แต่บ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 ่มีนิยมเครื่องในเนาะค่ะเนาะ อืม อืม นี่ค่ะยายแลมยายแลมก็ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศอาหารสดโซนบักยาวนั่นค่ะ แต่ว่าเครื่องในบ่มีค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ ว่ายายแลมมาบอกพี่น้องว่าคนเมกาเขาบ่กินเครื่องในสัตว์เนาะค่ะเนาะ ตีนไก่ตับไก่ก็จักไปไสเบิด ตับหมูตับไก่จักไปไสเบิดค่ะพี่น้อง หายากค่ะ ถ้าไปก็ไปร้านไทยเนาะค่ะเนาะอ่ามื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าคนเมกาเขาบ่กินเครื่องในสัตว์เด้อค่ะ